สวัสดี สำหรับสมาชิกช่อง Eco Project ทุกท่าน วันนี้ จะมาสอนวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ ทำความเข้าใจและความรู้จักเกี่ยวกับ โปรเน็ตผ่าน VPN วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรเน็ตผ่าน VPN โปร Viber นะครับ นี่นะครับโปร Viber ซึ่งรายละเอียดวิธีการใช้งานการสมัครนั้น จะมีอยู่ในขั้นตอน ของการอธิบายขั้นต่อไป นะครับ ตอนนี้จะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครบัญชีเว็บไซต์ วี พี เอ็น ซี เอส ดอท คอม เพื่อเป็นบัญชีในการ เชื่อมต่อหรือใช้งานบนแอปพลิเคชัน SocksFast อันดับแรก ให้สมาชิกผู้ติดตามช่องทุกท่านนะครับ เปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตปกติก่อน ตอนนี้ผมเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi อยู่นะครับ ยังไม่เชื่อมต่อ สี่จี หรือถ้าใดมี ห้าจี ก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกัน อันดับแรกให้เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome และพิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์มาที่ วี พี เอ็น ซี เอส ดอท คอม เมื่อเข้ามาถึงหน้าหลักแล้ว ให้ทุกท่าน เข้าสู่ระบบสำหรับผู้ที่ยังไม่มี บัญชีในการ ใช้งานเว็บไซต์ให้กดที่ปุ่มเมนูบน ขวาสุด มุมขวาสุดเลือกหัวข้อลงทะเบียน ในหัวข้อลงทะเบียนก็จะประกอบด้วยสามหลัก คืออีเมลของท่านที่ต้องการใช้งาน รหัสผ่านและเบอร์โทรกรอกข้อมูลและตรวจสอบให้ถูกต้องกดตกลงหากเกิด ข้อความหรือการผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น ระบบก็จะแจ้งให้กับสมาชิกทุกท่านได้ทราบ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกท่านเข้าสู่ระบบโดยการกดที่ปุ่มเมนูบนขวามือสุด เลือกหัวข้อเข้าสู่ระบบ ในที่นี้ผมมีบัญชีอีเมลและรหัสผ่านแล้ว ก็จะกรอกและใส่ข้อมูลเข้าไปให้ เมื่อเข้า มาหน้า Control Panel เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าบัญชีของท่านถูกต้อง ในหน้านี้จะเป็นหน้ารวมของ server VPN ให้ท่านเลือกใช้งาน จะประกอบไปด้วย server ที่สำคัญคือชื่อ ที เอช เอ ก็คือเซิร์ฟอันแรก และ ที เอช บี เป็นเซิร์ฟสำรองเซิร์ฟที่สองนะครับ ในกรณีเชื่อมต่อโปร Viber ที่ความเร็ว สี่ เมก ผมจะใช้ server ที เอช เอ ในการทดสอบ ซึ่งในการทดสอบจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สมาชิกทุกท่านสามารถกดที่ปุ่มฟรีได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่ server เครือข่าย ที เอช เอ วี พี เอ็น ซี เอส ดอท คอม เรียบร้อยแล้ว ก็จะแสดงรายละเอียด traffic และความเร็วของ server ที่ทำได้สูงสุด และกำหนดการเชื่อมต่อ หนึ่ง device ต่อ หนึ่ง อุปกรณ์ ระยะเวลาทดสอบคือ หนึ่ง ชั่วโมง ในราคา ศูนย์ บาท หากครบ หนึ่ง ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว บัญชีจะถูกลบออกจาก Control Panel ของเว็บไซต์โดยอัตโนมัติ ท่านสามารถสร้างบัญชีใหม่ได้เรื่อยๆไม่จำกัด แต่ละบัญชีจะมีระยะเวลาการใช้งานไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ในหัวข้อสร้างบัญชีเชื่อมต่อ ชื่อผู้ใช้งาน ผมจะสมมุติว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง สามสามสาม และรหัสผ่านก็จะเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับรหัสผ่าน แนะนำให้ไม่ตรงกับชื่อผู้ใช้งาน จะเป็นตัวและเป็นตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า มีขนาด สี่ถึงห้า สิบห้า ตัวอักษร หมายถึงว่า ห้ามมีเลข ห้ามมีภาษาอังกฤษ หรือตัวอักขระนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านให้กรอกเป็นตัวเลข ศูนย์ถึง สองสองสอง สามสามสาม เช่นเดียวกับชื่อผู้ใช้งานนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดตกลง รอสักครู่นะครับ ข้อมูลการเชื่อมต่อก็จะแสดงขึ้นมาว่าเราได้ทำการสร้างเรียบร้อยแล้ว โดยใช้ชื่อผู้ใช้งาน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง สามสามสาม และรหัสผ่าน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง สามสามสาม หากจำไม่ได้ก็ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ แล้วกดปุ่มเซิร์ฟที่เช่าเพื่อตรวจสอบว่าเราได้ทำการเช่าเซิร์ฟนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายในการสร้างบัญชีนะครับ รายละเอียดก็จะเห็นว่าเป็น ที เอช เอ จำนวน หนึ่ง วัน ศูนย์ บาท หนึ่ง วันนี้เป็นรายละเอียดภายการเชื่อมต่อภายใน หนึ่ง วัน แต่ความจริงการเชื่อมต่อถูกกำหนดด้วยเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายใน หนึ่ง วันก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ พอ หนึ่ง ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว บัญชี หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม นี้ก็จะถูกลบออกจาก Control Panel ในประวัติการเช่าของเราอัตโนมัติ หากต้องการเข้ามาดูรายละเอียดของหน้านี้ให้กดที่ปุ่มเมนู มุมซ้ายมุมขวาบนสุดเลือกที่เซิร์ฟที่เช่าแล้ว ก็จะพบ server ที่เราทำการสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเราได้บัญชี หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม เรียบร้อยแล้ว เป็นเซิร์ฟ ที เอช เอ นะครับ ต่อไปเป็นการดาวน์โหลด การดาวน์โหลดนี้จะมีอยู่ สอง ช่องทางนะครับ หากจากหากจะดาวน์โหลดจากช่องทาง Control Panel เลยก็กดที่ Config เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบสี่ แล้วให้กดดาวน์โหลดได้เลย หรืออีกช่องทาง ก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ เลื่อนลงมาที่หัวข้อ About Company นะครับ เมนูดาวน์โหลดกดเข้าไป จะมีรายละเอียดของ SocksFast App ให้เราติดตั้ง เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ ได้เช่นกัน ดาวน์โหลดได้ทั้งสองทางนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ระบบก็จะแจ้งให้เรากดที่เปิด หากมีข้อความขึ้น ให้เลือกโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจ เลือกเสมอ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดเปิด จะสังเกตว่ามุมบนสุดของผมจะยังเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi อยู่ แอปจะขอการแจ้งเตือนให้กดอนุญาต เมื่ออนุญาตเรียบร้อยแล้ว ให้สังเกตที่แถบพลังงาน ตอนนี้ปฏิเสธการทำงานพื้นหลังอยู่ ให้ท่านอนุญาตการทำงานพื้นหลังนะครับ โดยกดที่เมนูพลังงานได้เลย เมื่อเข้ามาในโหมดการตั้งค่าพลังงานเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกหัวข้อไม่มีการจำกัดสำหรับโทรศัพท์บางรุ่น อาจจะให้กดตกลงแล้วยอมรับได้เลย และบางรุ่นอาจจะต้องมีการตั้งค่าพลังงานแตกต่างกันไปนะครับ แต่หลักการวิธีการทำงานแบบเดียวกัน ให้กดไม่มีการจำกัดตัวประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็กดกลับ จะสังเกตว่าอนุญาตการทำงานพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้กดที่ ให้ไปที่เมนูหรือแอปพลิเคชัน Socket กดค้าง แล้วเลือกเครื่องหมายตกใจ ก็คือรายละเอียดข้อมูลของแอป ให้กดเลือกแบตเตอรี่ แล้วเลือกหัวข้อไม่มีการจำกัดพลังงาน นี่ก็คืออีกวิธีการหนึ่ง ในการ อนุญาตการทำงานพื้นหลังนะครับ เพื่อไม่ให้แอปพลิเคชันหลุด หรือเชื่อมต่อได้ต่อเนื่อง ณ ตอนนี้แอปพลิเคชัน ก็ได้ถูกอัปเดตข้อมูลเป็นปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว กดรูปก้อนเมฆเพื่อตรวจสอบดูนะครับ สังเกตว่า พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เราจะเชื่อมต่อโปร Viber อันดับแรก มาที่หัวข้อด้านล่างนะครับ ให้เลือก กระบวนการเชื่อมต่อ จะมีกระบวนการเชื่อมต่อ ทุกซิม ให้เลือกใช้งาน แต่ผมจะสาธิตวิธีการเชื่อมต่อ Viber บนเซิร์ฟ ที เอช เอ นะครับ ผมก็จะเลือก ที เอช เอ to Viber จำเป็นต้องมีโปร Viber เลือกขึ้นมาเลย ก็จะแสดง ที เอช เอ to Viber จำเป็นต้องมีโปร Viber เมื่อเลือกการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เราต้อง สมัครแพ็กเกจ Viber Chat สำหรับการเชื่อมต่อตามข้อที่หนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมจะ กดสมัคร ห้าสิบสาม บาท สาม วัน กดที่ตัวเลขได้เลย เมื่อกดที่ตัวเลขก็จะมาที่ หน้าโทรศัพท์ ให้เรากดโทรออกได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะสมัครแล้ว เมื่อสมัครแล้วเป็นยังไง จะได้รับข้อความแบบไหนไปดูนะครับ นี่ก็คือโปร Viber ที่สมัคร สามสิบ วัน คงเหลือไม่จำกัดจำนวนใช้งานได้ถึง ยี่สิบแปด ศูนย์สาม สองพันยี่สิบห้า นี่คือมีโปร Viber เรียบร้อยแล้วนะครับ หากไม่มีโปร Viber ขึ้นในข้อความการสมัครจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นกลับไปที่แอปพลิเคชัน เมื่อเรากดสมัครโปร Viber ตามจำนวนวันที่เราต้องการจะใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการ ปิด Wi-Fi และเปิด สัญญาณข้อมูลมือถือ ตอนนี้ผมเปิดเป็นสัญญาณข้อมูลมือถือของ True เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการนำบัญชีการใช้งานเข้ามาเชื่อมต่อบนแอปพลิเคชัน ให้ ที่มุมขวาบนสุด ให้กดรูปเฟือง จะเข้ามายังหน้า การตั้งค่าแอปพลิเคชันนะครับ สังเกตที่หัวข้อการรับรองการเชื่อมต่ออันแรกเลยครับ เปิดการรับรองเชื่อมต่อบัญชี เมื่อใช้การเชื่อมต่อตัวเลือกนี้จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์บัญชีเชื่อมต่อที่สร้างจาก server บนเว็บไซต์ได้ จะประกอบไปด้วย Username และ Password ตอนนี้ให้เรากดปุ่มเปิดนะครับ แล้ว กรอกข้อมูล Username ที่เราได้ทำการสร้าง Name ได้มาจาก บัญชีเว็บไซต์ที่เราสร้างในตอนแรกก็คือ หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 Password ก็จะเป็นเช่นเดียวกัน ดังนั้นผมจะใส่ข้อมูลที่ผมสร้างไว้ในตอนแรกนะครับ เมื่อตรวจสอบการรับรอง เปิดฟังก์ชันการตรวจสอบบนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วกรอกข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้วให้กดกลับไปที่หน้าหลัก หัวข้อ รายละเอียดเกี่ยวกับ server ที่เราใช้งาน เป็น ที เอช เอ to Viber หากถูกต้องแล้ว ก็เริ่มกดกระบวนการได้เลย เครื่องจะขอการเชื่อมต่อ ขั้นตอนนี้จะต้องกดตกลงเท่านั้นนะครับ รอสักครู่จะสังเกตเห็น มุมบนสุด ขึ้น VPN และมีสัญลักษณ์รูปก้อนเมฆ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการสถานะเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ หรือจะปัดจาก แอปขวามือสุด ก็จะขึ้นรายละเอียดการเชื่อมต่อเช่นเดียวกัน ต่อไปจะลองเข้าเว็บไซต์ดู เข้าเว็บไซต์ ที่ประวัติการเช่า บัญชี หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 ตรงนี้นะครับเรากำลังเชื่อมต่ออยู่ หากต้องการหรืออยากรู้ว่าบัญชีกำลังเชื่อมต่ออยู่ สามารถกดที่เมนูบนเว็บไซต์เลือก Secure Shell จะสังเกตว่ามีบัญชีของเรา หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ต่อไปจะทดสอบดู YouTube หรือทดสอบความเร็วเน็ต ดูว่าสามารถใช้งานได้หรือยังนะครับ
เฮ้ย มีวอลเปเปอร์สำหรับ Realme รุ่นนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าแบต หกพัน ที่แบบบางมาก บางจนอยากให้คุณเห็นเลยว่าแบบ
ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังปกติ ยิ่งก่อนหน้านี้พลโทบุญสิน
ต่อไปจะเป็นการทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตดู ความเร็วที่ทดสอบได้จะอยู่ที่ สี่ เอ็ม บี พี เอส ตามโปรเน็ต ผ่าน VPN บนแอปที่ระบุนะครับ ระหว่างการเชื่อมต่อหากไม่มีการรั่วอาจทำให้เงินในซิมที่มีอยู่หายหมดได้ ความเร็วที่ได้จากการเชื่อมต่อ สี่ เอ็ม บี พี เอส ตรงเป๊ะ กับที่เรา ทดสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลองเข้าเว็บไซต์ Google ดูนะครับ จะสังเกตว่าสามารถเข้าเว็บไซต์ได้ตามปกติโดยไม่มีแพ็กเกจเน็ต อินเทอร์เน็ต มีแพ็กเกจเท่านี้นะครับของผมก็คือ Facebook ไลน์ และก็ Viber Chat สามสิบ วันที่สมัครบนแอปนะครับ ไม่มีโปรเน็ตอื่นๆ ไม่มีแพ็กเกจเน็ตอื่นๆเลย สังเกตเล่นภาพยนตร์ได้แล้วนะครับ ภาพยนตร์ YouTube หรือวิดีโอใดๆ จะไม่มีการสะดุดเลยนะครับ เพราะความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส ของเน็ตบ้าน จะใช้งานเกี่ยวกับ Inter Network ก็คือ Inter Network อินเทอร์เน็ตที่ออกต่างประเทศได้เสถียรที่สุดนะครับ สามารถเข้าเว็บไซต์ เพื่อหาข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตใช้งานปกติได้เลย มาในส่วนของแอป ก็จะแสดงข้อมูลการประมวลผลทำงาน ก็คือในส่วนของพลังงานแอปพลิเคชันกำลังทำงานอยู่ หากต้องการหยุดการเชื่อมต่อก็กดปุ่มสีแดงด้านล่างได้เลย ตอนนี้ผมกดหยุดปุ่มสีแดงด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะลองเข้าเว็บไซต์ดู จะสังเกตเห็นว่าแท็บค้าง และขึ้นสถานะบน Google Chrome ว่าไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็คืออินเทอร์เน็ตไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อมต่อ VPN ต่อไปผมจะทดสอบเชื่อมต่อ VPN ดูนะครับ ประมวลผลการทำงาน ขึ้นรูป VPN ปัดขึ้นมาดูสถานะการเชื่อมต่อสำเร็จ ลักษณะแบบนี้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ลองกลับไปที่เว็บไซต์อีกครั้งหนึ่ง กลับมาออนไลน์แล้ว ลอง speedtest ดูนะครับ ลองทดสอบอินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชัน speedtest อีกครั้งหนึ่งครับ จะสังเกตความเร็วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่ เอ็ม บี พี เอส อย่างถูกต้องนะครับ นี่คือความเร็วอินเทอร์เน็ตผ่าน VPN ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ บัญชีเชื่อมต่อ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม จะมีอายุการใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมง หากบัญชีหมดแล้วจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ หากบัญชีหมดแล้วเราสามารถเปิดเว็บไซต์เพื่อสร้างบัญชีได้อีกนะครับ โดยไปที่เว็บไซต์ วี พี เอ็น ซี เอช ดอท คอม กดเมนู บนสุดขวามือ เลือกเมนูเข้าสู่ระบบ เลือก ที เอช เอ หรือ ที เอช บี ในการเชื่อมต่อ กดฟรี สร้างบัญชีใหม่ได้เลย หากบัญชีเก่าหมดอายุเรียบร้อยแล้ว จะต้องเชื่อมต่อ server ให้ถูกด้วยนะครับ server ที เอช เอ ก็ต้องเชื่อมต่อไฟล์ ที เอช เอ server ที เอช บี ก็ต้องเชื่อมต่อไฟล์ ที เอช บี ถ้าเอาถ้าสมัคร ที เอช เอ แล้วไปเชื่อมต่อ ที เอช บี จะเป็นยังไงไปดูนะครับ บัญชี หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม นะครับ จะเชื่อมต่อ ที เอช บี นะครับ เป็นบัญชีที่ผมไม่ได้สมัครไว้ เมื่อเชื่อมต่อแล้วจะเกิดข้อความแบบนี้นะครับ หากเกิดข้อความข้อความแบบนี้ขึ้น อาจมองได้ในหลายๆกรณีก็คือว่า ชื่อผู้ใช้งานหรือว่ารหัสผ่านไม่ถูกต้อง หรือการเลือก server นั้นผิด วิธีการตรวจสอบต้องไปทีละขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการตรวจสอบชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านที่เราสร้างอยู่บนเว็บไซต์ว่าถูกต้องหรือเปล่า นะครับ แก้ไขที่เมนูการตั้งค่าแอปกดรูปเฟือง แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องทั้ง username และ password ที่เราสร้างบนเว็บไซต์นะครับ และเปิดตัวเลือกการรับรอง และเลือก server ให้ถูกต้อง ในที่นี้ผมตรวจสอบข้อมูลใหม่และ จะทำการเชื่อมต่ออีกครั้งนะครับ โดยเชื่อมต่อผ่านไฟล์ ที เอช เอ to Viber ที เอช เอ หมายถึงชื่อ server to หมายถึงชื่อซิม Viber หมายถึงชื่อโปร โปร Viber นะครับ เชื่อมต่อผ่านโปร Viber Viber นี่นะครับ กดเชื่อมต่อ สังเกตว่าขึ้นสัญลักษณ์ VPN เมนูพลังงานขึ้นประมวลผล ปัดขวามือดูก็จะสังเกตว่าเชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นทั้งหมดวิธีการใช้งาน VPN netfree ผ่านระบบฟรี ไม่มีโฆษณา แถมสามารถบล็อกโฆษณาได้ โดยการกดที่ปุ่มเมนู เลือกหัวข้อการบล็อกโฆษณานะครับสำหรับคนที่ต้องการตัดโฆษณาทั้งหมดออกบนเครื่องนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่การตั้งค่าเริ่มต้น จะไม่ได้เลือกไว้ให้เราไปเลือกทีหลังก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอด หากท่านใด มีข้อสงสัยหรือคำถามข้อเสนอแนะที่สำคัญ ที่เป็นประโยชน์ ต่อ ช่องของเราก็ให้พิมพ์คอมเมนต์ลงด้านล่าง ข้อความสำคัญหรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์จะได้รับการพิจารณาแก้ไข ให้ถูกต้องต่อไป ขอบคุณครับ